ชวนทำเมนูง่ายๆ อย่างไก่อบซอสน้ำแดงค่ะ เมนูนี้ใช้แค่เตาอบหรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ บ้านไหนมีหลานมีลูกมีเด็กเล็กนะคะ จะต้องชอบเมนูนี้อย่างแน่นอนค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เลือกใช้ไก่ที่เป็นเนื้อสะโพกจ้า โดยเราจะเลาะกระดูกออกนะคะ จะได้ทานง่ายๆ ใครที่ยังใช้งานมีดไม่ถนัดนะคะ ให้ดูเราได้เลยค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ถนัดเหมือนกันค่ะ ดูจากคลิปก็ไม่ต้องเดาให้เยอะเลยค่ะ เข็นไก่รุ่งริ่งขนาดนี้นะคะ จะบอกว่ามันเลาะยากเหมือนกันนะเนี่ย ไอเราก็แบบว่าสายขี้เหนียวไง พยายามเลาะเนื้อไก่ให้มันแบบว่าออกน้อยที่สุดแล้วนะ หน้าตาออกมาก็เลยออกมาประมาณแบบนี้นะคะ มันก็จะลุ่งลิ่งสักนิดนึงค่ะ แต่ว่าการเลาะกระดูกออกนะ มันจะทำให้เราแบบกินได้ง่ายมาก แล้วก็ทำอาหารได้ง่ายด้วยค่ะ มันจะสุกง่ายด้วย เนื้อส่วนไหนที่มันหนานะคะ ก็ใช้มีดค่ะแล่ลงไปให้มันลึกเลยนะคะ มันจะได้สุกง่ายๆ พร้อมกันค่ะ เมื่อแล่เนื้อไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเริ่มขั้นตอนการหมักไก่กันเลยค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ โดยเราจะหมักด้วยซอสหอยนางรมค่ะ สอง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ถ้าเกิดไม่มีสามารถใช้เป็นซีอิ๊วขาวได้นะคะ เพิ่มความหวานอีกหน่อยค่ะ ใช้น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ถ้าเกิดว่าอยากให้นัวก็ใช้น้ำตาลทรายแดงได้ค่ะ ใช้ผงปาปริก้าหรือพริกป่นนะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ ประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ แต่ว่าในคลิปนะคะ ซอสมะเขือเทศที่ฉันหมดแล้วว่าหมดแบบไม่มีเหลือเลย ต่อด้วยซอสพริกนะคะ ก็นะสี่ช้อนโต๊ะเท่ากับซอสมะเขือเทศเลยค่ะ ส่วนใครมีเนยนะคะ ให้ใส่ลงไปด้วยค่ะ เพิ่มความหอม แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมันแทนได้นะคะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หมักอย่างน้อยประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ให้น้ำซอสเข้าเนื้อสักหน่อยค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ก็มาเรียงจัดใส่ถ้วยกัน เอ๊ะ ภาชนะสีไม่ใช่ถ้วย โดยเรานะคะจะเอากระดาษฟอยล์มารองไว้ก่อนค่ะ มันจะได้ทำความสะอาดได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็วันนี้นะเราจะใช้เป็นการอบแทนค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเตาอบสามารถใช้หม้อทอดไร้น้ำมันได้นะ โดยจะใช้ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ ใช้เหมือนกันทั้งหม้อทอดแล้วก็เตาอบเลยค่ะ ระหว่างที่รอไก่สุกนะคะ ก็มาหุงข้าวกันก่อนเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ จะขอแอบมารีวิวหม้อหุงข้าวตัวนี้สักหน่อยค่ะ เป็นของคาเมลนะคะใบเล็กจิ๋วกระทัดรัดมากเหมาะสำหรับแบบคนโสดแบบเราอะแบบกินประมาณ หนึ่งสอง คนอิ่มอะไรประมาณนี้แล้วก็เราจะใช้ข้าวโอ๊ตหุงนะคะ ก็คือจะไม่เหมือนข้าวสวยนะ เนื้อมันจะแบบว่าหนึบหนับมากกว่า ตั้งแต่กินข้าวโอ๊ตแบบนี้นะคะ ช่วยให้การขับถ่ายดีมากค่ะ แล้วก็อิ่มนานด้วย หุงข้าวโอ๊ตหนึ่งส่วนต่อน้ำสองส่วนนะคะ กดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็หุงข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ ระหว่างที่หุงข้าวนะคะ ไก่ก็สุกพอดีน้ำไก่ออกมาเยอะมากเพื่อนๆดูสิ ตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้วค่ะว่าทำไก่อบซอสน้ำแดงหรือว่าซุปซอสน้ำแดงกันแน่นะคะ แต่ชิ้นไก่สวยอยู่นะว่าไป และแล้วนะคะ ก็มาดูค่ะว่าหม้อข้าวตัวนี้นะคะ มันจะสุกออกมาประมาณไหนนะ ก็คือแบบสุกดีเลยแล้วก็ไม่ติดก้นหม้อด้วยค่ะเลิศจึงมากเนี่ยคือหุงกินนิดเดียวอ่ะก็คือแบบว่าโอเคเลยอ่ะเหมาะสำหรับคนโสดจริงๆนะ อันนี้แนะนำจริงๆ แถมยังกินไฟน้อยอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูตัวไก่กันดีกว่าเนาะว่ามันจะออกมาประมาณไหนจะสุกหรือเปล่า แน่นอนค่ะว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาขนาดนั้นนะคะ ต้องสุกแน่นอนค่ะเพื่อนๆเราก็จะมาหั่นเนื้อไก่ให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปโปะลงบนข้าวค่ะ เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วค่ะเห็นไหมหน้าตาน่าทานมาก แล้วเวลาจะกินนะคะ เราก็โรยด้วยงาขาวคั่วสักเล็กน้อยค่ะ จะได้ดูสวยงามนะคะ เวลาจะกินนะคะ กินชิ้นเดียวไม่เคยอิ่มค่ะดิฉันก็ต้องเบิ้ลไปสองชิ้นเลยนะคะ เนื้อไก่ก็จุยซี่ฉ่ำๆแบบนี้เลยจ้า ไปลองกันดูนะ